เพื่อเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเล่าขานทางประวัติศาสตร์ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ เรื่องราว ประเพณีต่างๆของคนไทยในอดีต ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังช่วง เพลินตำนาน โดยเพลินพิมพ์อรัญ
เที่ยวชลบุรีสะดวกดีทางไกล คลื่นลมหาดทรายแสนรื่นรม
จังหวัดชลบุรี เป็นดินแดนที่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยทวารวดี ขอมและสุโขทัย แต่เดิมเป็นเพียงเมืองเกษตรกรรม และชุมชนประมงเล็กๆ หลายเมืองกระจัดกระจายอยู่ห่างๆ โดยในทำเนียบศักดินาหัวเมืองสมัยอยุธยา กำหนดให้ชลบุรีเป็นเมืองชั้นจัตวา ส่วนแผนที่ไตรภูมิก็มีชื่อตำบลสำคัญของชลบุรีปรากฏอยู่ เรียงจากเหนือลงใต้คือ เมืองบางทราย เมืองบางปะสร้อย เมืองบางพระ ปัจจุบันคือบางพระ และเมืองบางละมุง แม้ว่าจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่ก็อุดมไปด้วยทรัพยากรทั้งบนบกและในทะเล มีการทำไร่ทำนา ทำสวน และออกทะเลมาตั้งแต่ดั้งเดิม นอกจากนี้ยังมีการติดต่อกับชาวจีนที่ล่องเรือสำเภาเข้ามาค้าขายกันในสยามด้วย สำหรับดินแดนที่เรียกว่าจังหวัดชลบุรี มีผู้คนอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว คือสามารถย้อนไปได้จนถึงยุคหินขัด เช่น บริเวณที่ลุ่มริมฝั่งแม่น้ำพานทอง ซึ่งเคยมีมนุษย์ยุคหินใหม่อาศัยอยู่ โดยชนกลุ่มนี้นิยมใช้ขวานหินขัด เพื่อการเก็บหาไล่ล่า รวมถึงใช้ลูกปัดและกำไล ภาชนะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งมีลายที่เกิดขึ้นจากการใช้เชือกทาบลงไปในขณะดินยังไม่แห้ง นอกจากนี้ยังพบเศษอาหารทะเลพวกหอย ปู และปลาอีกด้วย เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มีการขุดสำรวจที่ตำบลพนมดี อำเภอพนัสนิคม พบร่องรอยของชุมชนในโบราณก่อนประวัติศาสตร์โคกพนมดี ทำให้สันนิษฐานว่าภายในเนื้อที่ สี่พันสามร้อยหกสิบสาม ตารางกิโลเมตรของชลบุรี อดีตเคยเป็นที่ตั้งเมืองโบราณที่มีความรุ่งเรืองถึงสามเมือง ได้แก่ เมืองพะลด เมืองศรีพะโล เมืองพญาแล โดยอาณาเขตของสามเมืองนี้รวมกันเป็นจังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน ในสมัยทวารวดีและสมัยลพบุรีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย ปีก่อน บริเวณตำบลหน้าพระธาตุ อำเภอพนัสนิคมในปัจจุบัน มีร่องรอยของเมืองใหญ่ชื่อ เมืองพะลด ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่ม ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำพานทอง โดยสามารถใช้แม่น้ำสายนี้เป็นทางคมนาคมติดต่อกับเมืองศรีมโหสถในจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันคือบริเวณบ้านสะมะเขือ บ้านโคกวัด และบ้านหนองสะแก อำเภอศรีมโหสถ จนไปถึงอำเภออรัญประเทศ อีกทั้งยังมีเส้นทางเดินเท้าเชื่อมไปถึงจังหวัดระยอง และจันทบุรี ผ่านเมืองพญาแล ซึ่งเป็นเมืองโบราณสำคัญอีกแห่งหนึ่งของชลบุรี เมืองพะรดจึงกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของชลบุรีในยุคนั้น นอกจากนี้นักโบราณคดียังสำรวจพบว่าเมืองพะรดซึ่งเป็นเมืองโบราณยุคเดียวกับเมืองศรีพะโลหรือเก่ากว่าเล็กน้อย เนื่องจากปรากฏว่ามีทางเดินโบราณเชื่อมต่อไปถึงสองเมืองในระยะประมาณยี่สิบทางโบราณคดีทำให้ทราบว่า ตัวเมืองศรีพะโลตั้งอยู่ใกล้กับปากน้ำบางปะกง โดยเมื่อประมาณหกร้อยปีก่อนในสมัยสุโขทัย เมืองนี้มีฐานะเป็นเมืองท่าชายทะเลที่มั่งคั่ง เปิดรับเรือสำเภาจากจีน กัมพูชา และเวียดนาม ให้มาจอดพักก่อนเดินทางต่อไปยังปากน้ำเจ้าพระยา เป็นที่น่าเสียดายว่ากำแพงเมืองศรีพะโลได้ถูกทำลายไปหมดสิ้นจากการก่อสร้างถนนสุขุมวิท จึงไม่เหลือร่องรอยทางโบราณคดีไว้ให้ศึกษา ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองศรีพะโลค่อยๆหมดความสำคัญลง อาจเพราะปากน้ำตื้นเขินจากการพลัดพรากสะสมของตะกอนจำนวนมหาศาล ประชาชนจึงย้ายถิ่นฐานลงมาสร้างเมืองใหม่ที่บางปะสร้อย ซึ่งก็คือเมืองชลบุรีในปัจจุบัน ที่สำคัญในวัดใหญ่อินทารามตัวเมืองชลบุรีปัจจุบันยังปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังการค้าขายระหว่างคนไทยจีนและฝรั่ง บ่งบอกถึงบรรยากาศการค้าขายอันคึกคักในอดีต เมืองพญาแล ตั้งอยู่ในเขตตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง เป็นเมืองยุคทวารวดีเช่นเดียวกับเมืองพะรด เมืองนี้ตั้งอยู่ในเขตที่สูง ห่างจากเมืองพะรดประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร ลักษณะผังเมืองเป็นรูปวงรีสองชั้น ชั้นแรกมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ส่วนชั้นในประมาณ หกร้อย เมตร โดยคูเมืองและคันดินของตัวเมืองชั้นนอกทางด้านเหนือ ยังคงปรากฏเห็นได้ชัดเจนในปัจจุบัน เมืองพญาแลมีการติดต่อกับเมืองพะรดอยู่เนืองๆ โดยใช้คลองหลวงเป็นเส้นทางสัญจร ปัจจุบันลำคลองนี้ยังคงอยู่ โดยเป็นคลองสายหลักและมีความยาวที่สุดของจังหวัดชลบุรี ทุกวันนี้การทำนาในอำเภอพนัสนิคมและอำเภอพานทองยังคงอาศัยน้ำจากคลองนี้ เนื่องจากมีแควหลายแควแตกสาขาออกไป แควใหญ่ที่สุดคือแควที่เกิดจากทิวเขาป่าแดง สมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองชลบุรีปรากฏเป็นหลักฐานในทำเนียบศักดินา หัวเมืองตราเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มีฐานะเป็นเมืองจัตวา ผู้รักษาเมืองคือ ออกเมืองชลบุรีศรีมหาสมุทร มีศักดินา สองพันสี่ร้อย ไร่ ส่งสวยไม้แดง ในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราช ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้า ขณะที่กรุงศรีอยุธยาถูกทัพพม่าล้อมอยู่นั้น กรมหมื่นพิพิธซึ่งเป็นพระเจ้าลูกยาเธอองค์หนึ่ง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ แต่ถูกเนรเทศไปลังกา ได้กลับมาเกลี้ยกล่อมรวบรวมชายฉกรรจ์ทั้งหัวเมืองภาคตะวันออก ได้แก่ จันทบุรี ระยอง บางละมุง ชลบุรี และปราจีนบุรี เข้าร่วมกองทัพอ้างว่าจะยกไปช่วยกรุงศรีอยุธยารบกับพม่า ในครั้งนั้น ชาวชลบุรีได้ให้การสนับสนุนเข้าร่วมทัพเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งเมืองชลบุรีแทบกลายเป็นเมืองร้าง เมื่อกรมหมื่นพิพิธยกไพร่พลไปตั้งมั่นที่ปราจีนบุรีแล้ว จึงมีหนังสือกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ณ กรุงศรีอยุธยา ขออาสาช่วยป้องกันพระนคร แต่พระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ทรงพระราชดำริว่า กรมหมื่นพิพิธเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง จนถูกเนรเทศมาแล้วครั้งหนึ่ง การที่มาเรียกระดมผู้คนเข้าเป็นกองทัพโดยพระการครั้งนี้ ก็เป็นการทำผิดกฎมนเทียนบานแล้ว จึงโปรดเกล้าให้ยกกองทัพจากกรุงศรีอยุธยา ไปปราบกรมหมื่นพิพิธจนบอบช้ำ จากนั้นพม่ายังได้ส่งกองทัพเข้าโจมตีกองทัพกรมหมื่นพิพิธจนแตกพ่าย จนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ชาวชลบุรีได้ให้ความร่วมมือกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการกอบกู้อิสรภาพอย่างใกล้ชิด จนสามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้สำเร็จ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระอินทอาสาชาวเมืองเวียงจันทร์ ได้พาชาวลาวจำนวนหนึ่ง อพยพเข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระองค์ทรงโปรดเกล้า ให้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ระหว่างเมืองชลบุรีและฉะเชิงเทรา ปัจจุบันคือเมืองพนัสนิคม ครั้นต่อมาสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่หก พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ของสยาม ได้เสด็จประพาสชลบุรีหลายหน เนื่องจากชลบุรีเป็นเมืองชายทะเลที่มีทัศนียภาพสวยสดงดงาม เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ อีกทั้งไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนัก จนถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ พระสุนทรโวหาร รัตนกวีของไทยได้เดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปเยี่ยมบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยอง ได้เขียนไว้ในนิราศเมืองแกลง กล่าวถึงเมืองต่างๆเมื่อเข้าถึงเขตจังหวัดชลบุรีตามลำดับจากเหนือไปใต้คือ บางปะสร้อย หนองมน บ้านไร่ บางพระ บางละมุง นาเกลือ พัทยา นาจอมเทียน ห้วยขวาง และหนองชะแง้ว อยู่ในเขตอำเภอบางละมุง ซึ่งเป็นทางที่จะไปอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองราชอาณาจักร ที่เป็นหัวเมืองเล็กๆแบบโบราณ ยุบรวมเข้าด้วยกันให้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานเดียว ดังมีบันทึกว่า รวมหัวเมืองทางลำน้ำบางปะกง คือเมืองปาจีนหนึ่ง เมืองนครนายกหนึ่ง เมืองพนมสารคามหนึ่ง เมืองฉะเชิงเทราหนึ่ง รวมสี่หัวเมือง เป็นเมืองมณฑลหนึ่งเรียกว่า มณฑลปราจีน ตั้งที่ว่าการมณฑลณ เมืองปราจีนบุรี ต่อเมื่อโอนหัวเมืองในกรมท่ามาขึ้นกระทรวงมหาดไทย จึงย้ายที่ทำการมณฑลมาตั้งที่เมืองฉะเชิงเทรา เพราะการขยายอาณาเขตมณฑลต่อไปในชายทะเล รวมเมืองพนัสนิคมเมืองชลบุรี และเมืองบางละมุงเพิ่มให้อีกสาม รวมเป็นเจ็ดเมืองด้วยกัน แต่คงเรียกชื่อว่ามณฑลปาจีนอยู่ตามเดิม ครั้นถึงช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในรัชกาลที่หก ได้ทรงรวมมณฑลจัดตั้งขึ้นเป็นภาค โดยมีอุปราชเป็นผู้ปกครอง มีอำนาจเหนือสมุทรเทศาภิบาล มีด้วยกันสี่ภาคคือ ภาคพายัพ ภาคปักใต้ ภาคอีสาน และภาคตะวันตก สำหรับภาคกลางให้คงเป็นมณฑลอยู่อย่างเดิมเรียกว่า มณฑลอยุธยา มีอุปราชปกครองแทนสมุทรเทศาภิบาล การปกครองหัวเมืองแบบแบ่งเป็นภาค และมีตำแหน่งอุปราชเช่นนี้ ยกเลิกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยหกสิบแปด ในรัชกาลที่เจ็ด โดยกลับไปใช้ในลักษณะเป็นมณฑลอย่างเดิม ในลักษณะที่มีจำนวนมากถึง ยี่สิบ มณฑล และภายใน สิบ ปีต่อมา คือก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ยุบเหลือเพียง สิบ มณฑลเป็นครั้งสุดท้าย สระน้ำสี่เหลี่ยมเป็นโบราณสถานแหล่งน้ำที่ใช้ในชุมชนโบราณตั้งแต่สมัยทวารวดี อยู่ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี โบราณสถานสระน้ำสี่เหลี่ยมแห่งนี้ กรมศิลปากรได้สำรวจและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานวัตถุไว้เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัวสระเป็นศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมขนาด ห้าคูณห้า วา ลึก สอง วาเศษ ได้ขุดตัดหินเป็นหน้าเหลี่ยมเล็กลงไปในแนวดิ่ง ได้มุมฉากทั้งสี่ด้าน คล้ายกับใช้เครื่องจักรตัด จึงน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทางด้านทิศตะวันตกมีบันไดหินลงไปถึง สิบสอง ขั้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง กรมชลประทานได้ขุดคลองจากท่าลาด อำเภอพนมสารคาม ผ่านเข้ามาใกล้ ได้ขุดดินถมบันไดบางส่วนไป เหลือไว้ให้เห็นเพียงเล็กน้อย ทางราชการได้ตั้งชื่อของตำบลตามลักษณะรูปสระสี่เหลี่ยมว่า ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ครั้งสมัยพระอินทอาสาเป็นเจ้าของเมืองพนัสนิคม ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ปรากฏว่าผู้ใดขุดสระนี้ไว้ จึงสันนิษฐานว่าสระนี้ขุดพร้อมกันกับเมืองพะรด อยู่ที่ตำบลหน้าพระธาตุ ในสมัยธราวดีพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ผู้ที่ขุดสระต้องมีบุญบารมีครองบ้านครองเมือง สันนิษฐานว่าที่นี่คงเป็นชุมชนแห่งหนึ่งในสมัยนั้น ยังมีรอยเท้าคนโบราณปรากฏบนหินขอบสระด้านทิศเหนือ การเวลาต่อมา ประชาชนอาจอพยพย้ายถิ่นฐานหรือล้มตาย จึงกลายเป็นบ้านเมืองร้างไป หลักฐานทางประวัติศาสตร์ปีพ.ศ. สองพันสามร้ ร้อยเจ็ดสิบสอง ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีผู้คนจากบ้านหน้าพระธาตุ อพยพมาตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ ทำมาหากินที่สระสี่เหลี่ยมแห่งนี้กับคนจีนพวกหนึ่ง โดยได้ตั้งบ้านเรือนกระจัดกระจายกันอยู่ คนจีนได้ยึดเอาบริเวณสระ สร้างห้องแถวเป็นที่อาศัย และขายของกินของใช้ต่างๆชาวบ้านเรียกติดปากว่า เนินตลาด หรือเดินตลาด มีตำนานเล่าต่อๆกันว่า พระรถในเรื่องพระรถเมลีทรงได้ขุดสระนี้เพื่อให้น้ำไก่ และยังเสด็จไปพนันตีไก่กับพระเจ้าอู่ทองอู่ไทย ที่ตำบลดงน้อยจังหวัดปราจีนบุรี โดยพนันเอาบ้านเอาเมืองกัน ยังมีหลักฐานทางภูมิศาสตร์ให้เห็นแนวทางเดินของคนโบราณจากบริเวณตำบลหน้าพระธาตุมาถึงสระ และมีคลองจากหน้าพระธาตุมาบ้านหลวงถึงหัวถนน จากหัวถนนมีถนนเดินเป็นแนวมาถึงสระสี่เหลี่ยมเลยไปยังอำเภอพนมสารคาม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา และ อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี เช่นเดียวกับเมืองพระรถในอำเภอพนัสนิคม